สวัสดีครับ สายสายนี้ที่ อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมได้อยู่กับ ทีมงานรวมช่างด้วยใจ และครูฝึกสอนอาจารย์ปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเช้าก็คงได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ การ แก้ไข อี จี อาร์ ไม่ต้องเปลี่ยนแบบถาวรจากอาจารย์โดก็คลิปขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูแล้วก็ช่วยกัน แชร์ออกไป วันนี้เราจะมาถามครูฝึกสอนว่า หัวฉีดมากมาย แล้วนักเรียนจะรู้เรื่องไหมตอนนี้นะ เอาสวัสดีครับอาจารย์ปอคุณครูฝึก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วัน วันที่จะสอนอะไรครับ วันที่สอง
วันนี้จะวันที่สองโอ้นี่ยังไม่ครึ่งเลยนะครับ นี่ยังไม่ครึ่ง
อ่า
แต่เราก็มาดูความลับ
ครับ
ของที่มันลับลี้ลับก่อนครับ
ลี้ลับ ลี้ลับไงหมายหมายถึงว่าขอหวยเรื่องอะไร
ครับ
อ้าว
นะครับ
เรามาท่านแรกนะครับ เป็นไงครับวันนี้ เมื่อวานเป็นไงวันนี้เป็นไง
เมื่อวานก็ ยังไม่เข้าใจวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจครับ
หัวฉีดหัวหนึ่ง ต้องง่ายๆแบบนี้ไม่เข้าใจเหรอ
เข้าใจครับ
เข้าใจ
ละเอียดอยู่
ละเอียด
ละเอียดครับละเอียดครับ
นะ
ต้องมีต้องมีความละเอียดในตัวเองนะฮะแล้วก็ งานที่ค่อนข้างจะ ใช้สมาธิสมาธิในการซ่อมเยอะนะฮะบอกแบกไม่ได้เพราะชิ้นส่วนแต่แต่ละชิ้นนี่เล็กมากนะครับ
มาครั้งนี้กลับไปต้องเอาให้จบ
ต้องให้จบครับต้องให้จบ
จบนะ
ครับ
ครับ จะยากก็ยากจะง่ายก็ง่ายอยู่ที่ตัวเราเองครับตอนนี้ครับ
ใช่อยู่ที่เราครับ ครับ
ท่านต่อไปครับครูฝึกสอนอีกหนึ่งท่าน ครูตะครับสวัสดีครับครูตะ
เมื่อกี้ตัวนี้เราเราเอาไปต้มนะ
เป็นไงฮะตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้
ใช่ไหม
ก็ดีครับ
ตัวนี้
ก็
อ่า
มันมีอะไรหลาย
ด้านลมไม่ได้ต้ม
ๆอย่างที่
ตัวนี้เมื่อกี้เราต้มเราเอามา
พวกเราไม่เคยรู้ ไม่เคยเข้าใจก็ได้รู้ได้เห็นแล้วก็เข้าใจ
ทำความลื่นมันก่อนว่ามันมันฝืดไหมนะครับ
นะครับ
อันนี้มันต้องลื่นเลย
ก็ดีครับอาจารย์ ถ้าใครไม่ได้มาถือว่า
ลื่น
บางครั้งที่บางครั้งที่เราเอาเอาไปต้มเนี่ย
เสียโอกาสมากครับเสียโอกาสมากเลยครับ
แล้ว
รูมันจะกระชับเข้า
จะอนุมัติให้อาจารย์ปอหยุดสอนไหมครับ
นะครับเหมือนเสื้อที่เราเอาไปต้มทำไมเราจะต้องเอาไปต้ม
คงไม่นะครับ ไม่ไม่ไม่
เนื่องจาก
เพราะว่า
แน่นอน
มันมันจะกระชับเข้าเราจะต้องมาทำการ
หนึ่งร้อยอูบวกลบ ยังรอความ
ครับ
วอร์มมันก่อน
หวังอยู่
ยังรออยู่ครับยังรออยู่
วอร์มมันก่อนว่ามัน
ครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็
มันปกติดีไหม
สมาชิกก็ควรจะเข้ามาเรียนรู้และศึกษาทำความเข้าใจเองนะครับเพราะว่ามัน
นะครับ ปกติดีอยู่ ในส่วนของนี้เนี่ย ใสสะอาดดีไหม
ครับ
มันเป็น
ปิ้งเลยนะ
มันพูดบอกกล่าวโดยที่เราไม่ได้เห็นเลยมันยาก
ครับ
ต้องมาเห็นกับตา
ความละเอียดอ่อนเนาะ
ความละเอียดอ่อนครับ
ครับ แล้วต่อไป ที่การเปิดอาจารย์ตาต้องเสียสละเวลามาด้วยนะ
อ๋อครับครับครับ
อ่าครับผม
มาเป็นกำลังใจครับ
ครับผม
ครับผม
ไม่ไม่รู้ว่าพัดลมเสียงเข้ากวนหรือเปล่านะครับลืมปิดพัดลม
ปิดสิปิดเลย
เป็นไงครับหนุ่มน้อย
เราก็ขันเลยนะครับ
ครับ
ขันตึงๆพอ
ดีครับ พยายามจะตั้งใจฟังให้รู้เรื่องเพื่อเอาไปใช้ที่อู่ต่อครับ
หลังจากนั้นก็
เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายต้องลงมือประกอบเองนะ
ก็ประมาณ ไม่ใช่ประมาณยี่ห้าสามสิบนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ว่าใส่ติดเครื่องดูว่าใช้ได้หรือเปล่า
เอากล้องมาหน่อย ดำๆนี่
ของมือถึงหรือยัง
ครับ
แบบนั้น
เออเราเรามาดูก้าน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 ลมมันก่อน
ต้องลงมือเองถึงรู้ว่ามือถึงหรือยัง
ครับ
ว่าก้านลมมันพลิกไหม
เพราะแต่ละแท่นเราเตรียมให้แล้ว
ก้านลมมันพลิกนะ
เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็กลับไปก็ไล่อาจารย์ตาออกจากงานไปเลยนะอาจารย์ตาได้จะไปกับอาจารย์ใหญ่ไง
พลิกให้เราให้เราแตะแตะ แตะให้มันตรง
ครับไปเที่ยวด้วยกันเลย
ครับ
ครับ
อ้าวอีกหนึ่งท่านครับ อนาคตครูฝึกสอนของชมรมนะครับ
มองเห็นเลย
บ่เห็นมันต้องเอา
เป็นไงครับ
ครับผม
มาใกล้ๆมันต้องไปใกล้ๆไม่ใช่
ครับก็ได้ความรู้ครับวันนี้ไออาจารย์ปอสอนข้อมูลเชิงลึกของหัวฉีดเลย
บอลลูกบอลครึ่งเสี้ยว
เดี๋ยวให้ให้ให้ด้านด้านตรงให้มัน
เกี่ยวกับแผนการปรับ orifice ซึ่ง
ครับ
ตรงเข้ากับปริมาตรของ
พวกผมไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ
นั่นนะ
ระดับของมัน
ครับก็ได้ความรู้
ระดับเดียว
การลมเรามันต้องให้ให้มันตรงให้มันเรา
ไป กลับไปอู่พอสมควรเลยแหละครับ
แล้วอย่าลืมไปแซวอาจารย์แจ็คนะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา
ครับ ได้ครับได้
ดูเนี่ยมันดิ้นได้ไหมมันทำงานไหม
อาจารย์แจ็คเป็นไงบอกอด
บางบาง
อดกิน
ใช่ครับ
บางบางตัวมันทำงาน
อดกินขวดเขียว
ครับ
อยู่แต่มันทำงานหนืดมันตาย
ผมว่าไม่ต้องถามมันงวดที่แล้วนะ
มันต้องให้ตัวได้มันพลิกได้
ครับ
ที่สัมมนาใหญ่ที่ตาคลี
ครับ
อาจารย์แจ็คนี่ร่วงคนแรกใช่ไหม
ครับ ครับอยู่ปลายนี้
<laughs> ใช่
บอลอยู่ปลายนี้
ถ้าเกิดมันขึ้นมาไม่เอาลงเลยครับ
อ่าสองวันนี้ที่มา
นะ
ถ้าไม่เอาลง
เรียนเนี่ยวันวันนี้ครึ่งวันแล้ว
แบบไหนนะ
ครับ
ถ้ามันขึ้นมา
คิดว่าตัวไหนยากที่สุด
เราถ้าเราประกอบตอนที่เราไม่ปรับลง
อ่าตอนนี้ถ้าละเอียดน่าจะเป็นยังไม่ลงเปียโซนะครับตอนนี้ได้
อ๋อ
บี ที ห้าสิบตัวนี้น่าจะละเอียดมากเลย
มัน
อ่า
แผ่นแผ่นตัวที่มันเสียเมื่อกี้อยู่
อุปกรณ์ภายในเยอะมาก
ถ้าได้
ไหน
บี ที ห้าสิบ
โอ้นี่นะ
ครับ
ห้าสิบจะได้ทุกอย่าง
ถ้า ถ้า
ครับ
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันพลิกนะ
ก็เป็นรองของเปโซแค่นั้นเอง
ครับครับ
อ่าถ้า
ถ้าสมมุติว่าลูกบอลมันพลิกเนี่ย
ที่เหลือศูนย์เนี่ย บี ที ห้าศูนย์นั้นทำ
มันจะ กิน
อ่า
ยากนะถ้า
ตรง
ถ้า
ครับ
ละเอียด
สมมุติว่าลูกบอล
ใช่ครับ
ทำไม่จบ
มันพลิก
ครับ
นะครับ
เราใส่เข้าไปเลยเนี่ยนะครับเราใส่เข้าไปเลยลูกบอล
เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับ อาวุโสอาวุโส
อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น
เดี๋ยวตาตากล้องต้องไปฝั่งโน้นแล้วล่ะ
ด้านกลมๆมันจะไม่เป็นครึ่งเสี้ยว
ครับ
มันก็จะลงมาตรงรูปิดของไอ้รูตัวเล็กๆของแผ่นวาล์วเนี่ย
ครับ
มันมันก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละมันก็จะมาวางอยู่นี้เมื่อเราขันตัว คอยหัวฉีดเข้าไปมันก็จะไปอัดเข้าไปเป็น
ตอนนี้กำลังดูอาจารย์ปออธิบาย
เป็น บุ๋มรูลูกลูกระเบิดเลยนะครับไอ้นี้ก็เสียเลย
ครับ
ที่เราใส่ไปดีๆเสียเลยนะครับ
โอ้ลูกระเบิดเหมือนรัสเซียบอม
นะครับ
ยูเครนหรือเปล่าครับ
บุ๋มเหมือนบุ๋มเหมือนลูกลูกระเบิดที่ที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวเนี้ยที่มันเสียเนี่ย
ครับ
ที่เราเปลี่ยนใหม่ ดังนั้นในในเวลามันเราเราดูเนี่ยสมมุติว่าบางครั้งเราอาจจะเผลอเลยนะครับเผลอเผลอเลยตรงไหนเผลอเลยเวลาเราถอดมาแล้วเราทิ้งปุ๊บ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 นะครับทิ้งไปพอทิ้งทิ้งพอทิ้งไปทิ้งมาวันนี้อ่าน้ำมันมันเกิดการกระเพื่อมมันจะมันจะพลิกนะครับ มันมันจะพลิกในในขณะที่มันพลิกเนี่ย เราจะต้องพลิกมันกลับ
พลิกกลับต้องมีเกลือด้วยป่ะครับ
นะครับ มันต้องมีเกลือด้วยนะครับเราจะต้องพลิกพลิกมันจะ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์
อ่าครับสวัสดีครับครับครับ
เรา
อ่าพูดได้เลยครับ
เราพลิก
ครับ
เป็นไงฮะสองวันนี้วันที่สอง
มันนะไม่ไม่ใช่กิ้งนะ
ในการ
อ่า
เราเราพลิกมัน
เรียนรู้
ก็พอที่จะเข้าใจ
ในกรณีที่
ครับ
แต่ก็ยังไม่เข้าใจครับเพราะบางตัวมันก็ค่อนข้างจะยาก
ที่มัน พลิกเนี่ย เราก็ต้องเอา
ครับ
อ่า
โซเน็กฉีดครับฉีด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 มันก็จะพลิกกลับขึ้นมา
รื้อออกมาแล้วครับโอกาสซับซ้อนมันเยอะครับ หัวฉีดแต่ละรุ่นนะครับเนาะ
มันก็จะพลิกกลับขึ้นมา
ครับ
บางตัวมันก็ชิ้นเล็กๆน้อยๆยิ่งของบีที
ครับมันก็จะพลิกกลับขึ้นมาแต่ในกรในกรณีที่
ห้าสิบนี่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนหน่อย
ที่มันพลิกเนี่ย
นะต้องใช้
นี่แหละความลี้ลับของหัวฉีด
เมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
ใครคิดว่าเฮ้ยใครก็ประกอบได้แต่ประกอบแล้วใช้ได้หรือเปล่า
เราขันหัวคอยเข้าไปยันมาแล้วเนี่ยมันจะเอากลับคืนมาได้ไหมอับกลับคืนมายากครับ
ครับนี่เนี่ยปัญหามันตรงนี้ครับ ครับ
ตัวเล็กตัวน้อยมีความหมายทั้งหมด
กลับคืนมายากนอกจากนอกนอกจากทำลายทิ้ง
ครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเราก็ต้อง
อืม
<coughs> คิดว่าสองวันสามวันนี้ก็คิดว่า
เพราะมันอัดแน่นแล้ว
จะต้อง
ต้องจบแน่นอนอยู่แล้ว
ครับมันบี้มันบี้มันมันมัน
ครับต้องจบแต่ว่าพยายามจะต้องดูให้มันให้เข้าใจ
มันเอากลับ
เข้าใจก่อน
อะพอที่จะเข้าใจหรือ
คืนมายาก นอกจากทำลายทิ้ง
ก็ต้องพยายามนะครับเนาะ
ครับ
ทำลาย
เออ
เพราะว่า
ทิ้งนี่เราทำลายตรงไหนเราก็ทำการ
วันแรก จะเป็นพื้นฐานของระบบการ
เจียเอาหินเจีย
ครับ
ยกการวัดค่าการ
กลมๆตัวเล็กๆนะมาค่อยๆเจี
ครับ
อะไรต่างๆ
ยหรือว่าทำอะไรให้ให้
ครับ
แต่วันนี้
ให้ให้ให้มันออก
วันที่สองนี้เริ่มประกอบ
แล้วเราเอาตัวใหม่ใส่
ครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆมีความหมายทั้งหมด
เอาลูกบอลเล็กๆใส่
ครับ
มันเปลี่ยนทั้งก้านเลยครับ
เราต้องเรียนรู้
ครับ
และจะช่วงบ่ายอาจจะต้อง
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ประกอบเองคนละหัวแล้วก็ไปใส่เครื่อง
ไม่มี ก็
เครื่องยนต์ติดเครื่องว่าใช้ได้หรือเปล่า
ก็ ลูกบอลครึ่งเสี้ยวไง
ครับ
นั่นเราเข้าใจครับ
ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อย
ครับ
แล้วจะเอาใส่ยังไงครับเนี่ย
ติดเครื่องได้ทุกอย่างสมบูรณ์นั่นก็คือจบหลักสูตร
เอาเอาตอนเอาใส่เหรอ
ครับ
ตอนเอาใส่เราก็
เกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
เอาเจลบี
ครับผม
เหลืออีก
มาใส่มือแล้วก็แตะ
เอาตีแล้ว
แล้วก็วาง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อีกทางหนึ่งลงไอ
เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ไอทางที่ทางที่มันเรียบๆนะเรา
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ก็แตะใส่มือแล้วก็วางลง
อ่าอีกหนึ่งท่านนะครับแหมมวยคู่นี้เขาชอบเขาตั้งศูนย์ล้อเขานั่งชอบนั่งติดกันนะต้องเตรียมนวมให้สวัสดีครับอาจารย์
กล้องมันโดนน้ำมันหรือเปล่า
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะวันแรกกับวันสอง
อ่าก็มีความเข้าใจ เยอะแล้วเพราะว่าอาจารย์ปอท่าน สอนโดยละเอียดมาก
ครับ
ทั้งถอดทั้งประกอบ
อืม
ครับละเอียดอย่างถี่ถ้วน
ครับ
ก็คงจะ
อ่าพูดต่อเลยครับ
ก็มันมันก็ใส่ด้วยกันได้ครับ
เข้าใจอีกเยอะครับ
ครับ
แล้วก็มีความละเอียดลึก
กับของตัวทั่วไปแหละลูกบอลทั่วไป
ลึกมากเลยครับ เพราะว่า
ใส่ด้วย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 กันได้
สอนหมดเปลือกหมดพุงเลยเนี่ยไม่มีเหลือแล้วครับ
ครับ
ผมคิดว่าดีที่สุดเลยเนี่ยที่มาเนี่ยครับ
ลูกบอล ก้านล่มทั่วไป
คือการสอนเนี่ย
ครับ
เราดูคร่าวๆแต่ละที่เหมือนกันไหมฮะ
ไม่เหมือนอันนี้แกสอนหมดเลย
ไม่เหมือน
ไม่มีเลยหมดไส้หมด
อ่ะมา
หมดไส้หมดพุงเลย
พุงเลยครับ
ต่อไปเรา
สอนไม่มีอะไรปิดบังเลยครับ
เอา
อาจารย์ปอเขามีพริกกับแกงตรงไหนเขาเอามาให้หมดเลยนะ
ครับผม
เพื่อพวกเราจะได้กลับไป
มี
ในกรณีใน
ทำอาหาร
พวกพวก
กรณีที่ที่เราใส่นะครับ
พวกเราก็ไปต่อยอดได้ทุกคนเลยครับ
ในกรณีที่ที่เราใส่
ครับ
ครับ
ก้านก้านล่มนะครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนะจะมีนะปั๊ม
เรา
ปั๊มโซล่าด้วยนะเขาจะให้ความรู้ปั๊มโซล่า
พยายามอย่าไปหยอดน้ำมันมัน
เอส ซี บี ก็ให้หมดเลยเพราะฉะนั้น
มันจะพลิกใช่ไหม
ถูกต้องครับมันจะพลิกน้ำมันมันก็จะ
เก็บเกี่ยวให้มากที่สุดครับอาจารย์
ครับผมก็มาเก็บเกี่ยวเอาความรู้นี่แหละให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะครับ
ขึ้นมาตรงนี้พอเวลาเรา ยัดใส่ลงไปเนี่ยน้ำมันมันจะดันพลิกกลับ
ครับผม
มันจะดันก้านก้านล่มพลิกกลับแล้วก็วางลงไปเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ้าวหนุ่มรูปหล่อคู่นี้มาจากไหนเนี่ยว่าไง
มาจากอุทัยครับ
เราค่อยหมุนมันนะครับ
ไทย
ก็ครับก็วันนี้ก็ เจอเรื่องลึกลับซับซ้อนของอาจารย์ครับ
นะครับ
อืม
กำลังทำความเข้าใจอยู่ครับ
อ่า
ครับผม
คิดว่าทำได้ไหมกลับไป
ก็ ก็ต้องพยายามครับ
วันนี้มาวัดเลยเนาะ
พยายาม
ต้องพยายามต้องครับ
คือเรารู้
ครับ
เบสิกของการทำงานของหัวฉีด
ครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญที่สุด
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาประกอบต้องสะอาด
ครับ
นะแล้วก็ละเอียด
เป็นรอยนิดนึงก็ไม่ได้ใช่ครับ
อ่า
ผลงานจะตามมาเอง
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆศึกษาก่อนครับ
ตรงนี้ไอ้นี้เราเราดูไอ้นั่นมัน
ระยะยกหัวฉีดรู้หรือยัง
ดูเลยครับ
ก็รู้แล้วครับ
เราดูไอ้
รู้แล้วอ่านี่
รู้ครับเพราะว่า
หน้าสัมผัสมันว่ามันส่วนไหนมันอยู่ด้าน
แหละคือ ทีเด็ดเลยนะ
ครับผม
บนส่วนไหนมันอยู่ด้านล่างครับ
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ
ครับ
มันจะได้
อย่างพวกเอ่อพยกหนึ่งก็มี
อ่าใส่ให้มันถูกทางแต่มันก็เหมือนกันหมด
ยกสิบเอ็ดก็มีสิบสามสิบสี่มีหมดแต่ละรุ่นแต่
เนี่ยมันก็เหมือนกันหมด แต่เราเออแต่มันก็ใช้ได้
ใช่ครับ
ต้อง
เราก็ดูมันหน้าสัมผัส
ต้องจำและจด
ก็ต้องต้องจดต้องจำครับต้องก็ต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยครับ
มันมีรอยขูดๆอยู่อย่างนี้มันก็จะน่าจะอยู่ด้านบน
อยาก
ใช้เวลา
อยู่ด้านล่าง
ฝากอะไรถึงตนะไหม
อีกครับ
วางลงไป
ก็ พยายามอยู่ครับ
อ่าพยายามอยู่
<laughs> บอกครับพยายาม
อ่า
อ่า
อยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าคนแก่อาจารย์นะก็ฟังไว้นะ
อ้าวเราต่อไปเราเอาเครื่องมือพิเศษมาเอาแผ่น
<laughs> ลูกหลานกำลังพยายามอยู่
ครับผมครับ
ลายลายแทงมานี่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 กับโรเล็กนี่อันนั้นอันนั้นอยู่ด้านบนนั่นแหละ
อ้าวว่าไงเจ้านายใหญ่ของอ่าณอะไรนะ
นั่นแหละไม่ใช่แผ่นกระเบื้องนั่นแหละ
อู่ร้านสักยานยนต์ครับ
นั่นเออแผ่นกระเบื้องมา
ณ ณยานยนต์
เครื่องมือพิเศษเรา
อู่ร้านสักยานยนต์
อ๋อลานสักยานยนต์ของอาจารย์นะ
ครับ
เป็นไงเมื่อวานกับวันนี้
ก็ วันนี้ก็กำลังพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ไปอยู่ครับ
คิดว่ากลับไปจะทำได้แน่นอนไหม
เราเอาล็อกสเปคมานะครับ
ทำได้ครับ
ทำได้นะ
แต่ก็ต้องให้เวลาแบบฝึกฝน
อ่า
ล็อกสเปค ดี โฟร์ ดี ของดี
ต้องเอาหัวฉีดเก่ามาถอดใส่ถอดใส่แล้วติดเครื่องดูเดี๋ยวก็รู้เอง
โฟร์ดี อยู่เท่าไหร่อาจารย์
ครับ
วันบกพร่องตรงไหน
ไหน
ครับ
อ้าวพยายามให้เต็มที่
ครับ
เดี๋ยวต้องมาอีกฝั่งนะครับรู้สึกว่าเหลืออีกสองท่านที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์
อันนี้อันนี้มันความหนา อันนี้มันความหนา ไม่ใช่อีกอันนึง นั่นแหละนั่นแหละ
อ้าวเป็นไง
ไม่ไม่ไม่ตัวโน้นตัวโน้น
เป็นไงครับวันนี้ เมื่อวานกับวันนี้
โอ้ก็พยายามดูอยู่ครับว่า
ตัวนี้คือล็อกสเปค
ทำมัน
ดีโฟร์ ดี
ระบบมันซับซ้อนหัวฉีดมีตัวเล็กตัวใหญ่
นะครับล็อกสเปค ดี โฟร์ ดีล็อกสเปคดี โฟร์ดี นี่อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับ
มากครับ ก็พยายามทำ อยู่ครับพยายามดูแล้วก็
ตั้งล็อกสเปคไปที่สองพันนะครับ
ศึกษากับอาจารย์ปออยู่ครับ ครับ
มาที่นี่ได้ทั้งหัวฉีดได้ทั้งปั๊ม
เอาเอาไว้ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
แล้วได้ทั้งโปรแกรม
ครับผม ครับผมครับ
ตั้งล็อกสเปคไปที่สองพัน
ต่างๆคุ้มค่ากับที่หยุดงานมาไหม
นะครับ
คุ้มค่าอยู่ครับ
กดนะครับ
คุ้มค่านะ
เรา zero นะครับ
ครับผม
เอ่อล็อกเลขอยู่ที่สองพัน
ไม่มีที่ไหนสอนแบบนี้นะ
ครับผม
ครับ
ก็พยายามดูครับ
คือละเอียดมาก
ครับละเอียดมากครับ
ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายหรือพรุ่งนี้เช้าต้องยอมเสียสละอีกวันหนึ่งแล้วก็ประกอบ
ครับ ครับผมประกอบ
ประกอบด้วยตัวเองเราไปถอด
zero นะครับ
ครับ
ออกจากเครื่องแล้วเอาของเราที่ประกอบใส่
นะครับ
ครับผม
เพื่อดูมันใช้ได้หรือเปล่า
ตัวนี้คือตัวตั้ง
ครับผม
ตั้งล็อกสเปคนะครับ
เอาเก็บเกี่ยวเยอะๆลูก
ครับ
ท่านสุดท้ายนะอาวุโสอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ เป็นไงฮะเมื่อวานกับวันนี้
โอ้วันนี้ความรู้เยอะขึ้นเยอะครับอาอาจารย์
อ่า
ไม่คือฝืดแต่ละ
ปอแกสอนละเอียด ไม่กักความรู้ สอนทุกช็อตทุกเม็ด
ตัวมันฝืดกดตัวนี้ มีมีอีกตัวไหมอยู่นั้น
เก็บ อ่าเก็บความรู้เก็บเกี่ยวเพื่อไป
อยู่ด้านด้านอยู่ด้านอยู่อยู่ด้านหลัง
ต่อยอดธุรกิจของเรา ครับผม
ก็เครื่องปรุงอาหารมีเท่าไหร่อาจารย์ปอจะให้ทั้งหมดเลยวันนี้
ตัวตัวกลมๆมีไหม
ครับครับ
ไปปรุงอาหารเอง
อ่าครับ
นะ
สุดสุดยอด
อ๋อนี่พ่อแม่น
ครับ
อันนี้ไหมเอาขึ้นไป
คือ
เรา
กัน
อ่า
อยู่ไม่ ไม่ไกลกันก็จริง
ครับ
แต่เราต้อง แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็พยายามให้เต็มที่
ครับ ครับผมจะ
แล้วก็ประกอบด้วยตัวเอง
ครับ
ครูฝึกสอนก็ยืนดูว่าตัวไหนผิดตัวไหนถูกเขาจะไม่บอก
มันใหญ่โพด
อ่า
ปล่อยให้ประกอบผิด
ครับ
มันบ่พอดี
ก็ลองไปเทสอะไรก็ได้
ครับผม ครับ
งวดที่แล้วมี ลูกๆที่อู่มาเนี่ยประกอบผิดสามเที่ยว
อืม
<laughs> ครับ สามเที่ยวประกอบผิด คือถอดมาก็อ้าวมันก็เหมือนกันสองหน้าจริงๆไม่เหมือนมันมีทางเดินน้ำมันเขาอยู่
อ่า
มีว่า ปิดเปิดเพราะฉะนั้นต้องระวัง
ครับ
โดยเฉพาะ บี ที ห้าสิบ หรือ สองจุดสอง หรือมาสด้า
ครับ
ละเอียดอ่อนมาก
ครับผม
สาเหตุที่เอามือบังเพราะว่าพัดลมนะครับเดี๋ยวมากวนไมค์ ก็ เก็บเกี่ยวไว้เต็มที่นะครับ
ครับผมครับ
เพื่อ เอาความรู้มาเผยแพร่กับคนรุ่นหลัง
ครับผม
ครับผม
ครับ ครับ
ครับ ก็เราก็ดูนะการประกอบเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีการ สอนเทคนิคการซ่อมปั๊มโซล่าของรุ่นต่างๆ พร้อมกับ ให้นักเรียนทุกท่าน ถอดประกอบหัวฉีดและไปติดเครื่องเองเดี๋ยวคอยติดตามครับสวัสดีครับ ครับสุดท้ายแล้วตอนนี้เราจะ ให้ครูฝึกสอนนะครับ
ครับ
พูดอะไรกับนักเรียนหน่อยใช่
ครับ ก็ หลังจาก ที่เรียนเสร็จนะครับหลังจากที่เรียนเสร็จก็
เรียนจบครับไม่เรียนเสร็จ
อ๋อหลังหลังจากที่เรียนจบนะครับหลังจากที่เรียนจบก็ให้ อา อาจารย์ช่างเพื่อนช่างทุกๆท่านก็ นำความรู้ไป ทำงานให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเผยแพร่ต่อรุ่นอื่นๆต่อไปนะครับ
ครับ
เราอย่าให้มัน กลายเป็น ศูนย์เปล่านะครับใช่ใช่กลายความเป็นศูนย์เปล่าให้มัน ให้มันมีประโยชน์ต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ครับ
ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ กิจการงานเจริญเรื่องเรื่องรุ่งเรืองขึ้นไปทุกๆคนนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไร
ครับ มาที่นี่ครับ ที่คำว่าสอนหัวฉีดอย่างเดียวแต่มีทั้งโปรแกรม
ครับ
มีทั้งปั๊มโซล่ามีทั้งราง
ครับ
ความเร็วและมีทั้ง เอส ซี วี
ครับ
และเซ็นเซอร์ต่างๆ
ครับ
จะให้ความรู้หรือเปล่าวันนี้
ก็ ที่เห็นที่เห็นเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ทั้ง
ก็ ให้ทุกอย่างครับให้ทุกอย่างเราบอกให้เห็นทุกอย่างดูดูในนี้นะครับ
ให้ทุกอย่างทั้งหมด อ้าวทุกคนนะเตรียมถุงใส่กลับบ้านนะให้ทุกอย่างอ่ะ
นะ เราให้ทุกอย่างนะครับเราให้ทุกอย่างก็
<laughs>
เลือกเอาเลยนะครับเราเลือกเราบอกตั้งแต่นั้นแล้วท่านไหนจะเอาอะไรก็เลือกเอาเลยตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ
อ่า จองเอาเลยนะจองเอาเลยใส่ถุงกลับบ้านเลยนะครับ
อ่า เราบอกให้เลยนะครับเพราะว่าเราถือว่าทุกท่านที่มานี่มีความจริงใจต่อกัน
ครับ ครับ
ก็เราก็ให้เลย
คือพูดง่ายๆงวดนี้สอนสูตรปรุงปรุงอาหารให้เสร็จเรียบร้อยเลย
ครับใช่ครับ
ในหัวฉีดมีอะไรบ้าง
ครับ
เหมือนกับทำอาหารต้องใช้
ใช่
พริกขี้หนู
ครับ
หอมกระเทียมพริกไทยอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
มันก็ตำราเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ อ้าวขอให้ทีมงานและครูฝึกสอนอาจารย์ปออาจารย์ตะ แล้วก็อาจารย์นบทุกท่าน
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ